네. 실제로 Betcha 무대를 처음 보죠?
ทุกคนเพิ่งเคยเห็นเพลง Betcha ร้องสดๆแบบนี้ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
어때요? 좋아요? 램라이? 아, 사실 어, 태국에 이렇게 혼자 오게 되니까 저희 멤버들 생각이 되게 많이 나는 것 같아요.
พอตอนนี้ครั้งนี้ผมได้มาประเทศไทยคนเดียวครับ คิดถึง member มากเลยอะครับ
네. 우리 엑소 멤버들도 우리 태국에 계신 어, 엑소엘 여러분들 너무 보고 싶다고 전해달라고 말했거든요.
Member เอ็กโซ ทุกคนก็ฝากบอก เอ็กโซ แอล ชาวไทยทุกคนว่าคิดถึงมากๆนะคะ
어, 엑소가 곧 있으면은 앨범이 나오는데요.
เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับ เอ็กโซ ก็จะปล่อยอัลบั้มนะคะ
네. 우리 에리 여러분들이 굉장히 많이 기다려 주셨으니까 그거에 걸맞게 정말 어마무시한 모습으로 나올 거예요.
คือบอกได้เลยนะครับว่าอัลบั้มใหม่นี้ครับคือทุกคนจะสมกับการรอคอยมากๆพวกเราจะพาด้วยความเท่มากยิ่งขึ้นเลยนะครับ
네. 아, 태국에 왔을 때 옛날에 툭툭을 탔었거든요.
จำได้ว่าตอนเคยมาประเทศไทยแต่ก่อนนะครับเคยนั่งตุกๆด้วย
그때 막 태국 이렇게 돌아다니면서 막 관광하고 그랬었어요, 멤버들끼리.
แล้วก็เคยจำได้ว่าน่าจะไปที่แหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทยพร้อมๆกับ member ด้วยอะครับ
그때 어, 엑소가 데뷔한 지 얼마 안 됐을 때였는데
และจำได้ว่าตอนนั้น เอ็กโซ เพิ่งเดบิวต์ใหม่ๆเลยนะครับ
네. 여기 태국에 오니까 또 그걸 한번 타보고 싶더라고요.
แล้วพอตอนนี้อยู่ประเทศไทยผมก็นึกถึงตุ๊กๆแล้วก็อยากลองนั่งตุ๊กๆอีกครั้งหนึ่งอะครับ
뭔가 항상 태국에 이렇게 공연하러 왔을 때 늘 공연만 하고 이제 그렇게 바로 비행기 타고 막 한국 가고 그랬었는데
คือทุกครั้งที่มาประเทศไทยนะคะผมรู้สึกว่ามาปุ๊บก็ขึ้นเวทีขึ้นเวทีเสร็จแล้วก็คือต้องขึ้นเครื่องกลับเกาหลีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
그게 너무 아쉬웠어요.
แล้วมันเสียดายมากๆเลยอ่ะ
네. 오늘 그리고 제가 처음 먹어본 음식이 있었어요.
แล้วครั้งนี้นะครับผมได้ลองเมนูใหม่ในประเทศไทยด้วยนะครับ
그 망고밥?
ข้าวเหนียวมะม่วงอะครับ
저는 진짜 맛있던데요?
ผมว่ามันอร่อยมากเลยนะ
그래서 아, 이게 처음에는 뭔가 처음 접하는 음식이다 보니까 아, 이게 어, 맛있을까라는 생각을 했었어요.
เพราะเป็นเมนูที่ไม่เคยทานไงครับผมก็นึกในใจว่ามันจะอร่อยไหมอ่ะ
근데 이게 다 먹게 되더라고요, 나중에 보니까.
คือพอทานปุ๊บคือผมทานหมดเลยอ่ะ
아, 이렇게 뭔가 태국 오면은 항상 이제 그 정겨운 추억들과 그리고 맛있는 먹거리들 그리고 볼거리들이 굉장히 많은데
คือทุกครั้งที่มาประเทศไทยนะครับผมก็มีความทรงจำดีๆในประเทศไทยใช่ไหมครับอาหารไทยก็อร่อยมากด้วย
또 이렇게 아,